วัสดีจ้าอ้วนอวยพลอยกับเจกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะบ่ได้มาพากย์เสียงบักโดนพี่น้องคิดฮอดกันบ่จ้ามื้อนี้พลอยสิถือโอกาสเนาะพี่น้องเนาะมาพากย์เสียงใน อี พี นี้เลยจ้าวันนี้นะคะสวยๆเลยค่ะเป็นนางแจ๋วอยู่บ้านนะคะ Walk หนึ่งวันกับพลอย Get Ready with me จ้าก่อนอื่นพลอยก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะเสียงตอบรับดีมากนะคะเวลาที่พลอยลงคลิปเกี่ยวกับบ้านทำความสะอาดบ้านหรือว่ารีวิวอย่างสิตามคำขอที่ทุกคนขอมานะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบบ้านพลอยนะคะวิธีการจัดบ้านมีความแบบโมเดิร์นโมใจอีหยังแบบเนี่ยทุกคนพลอยก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะอื่นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะหลายๆคนถามว่าจัดบ้านแบบนี้จัดแบบใดมันก็บ่มีหยังยากค่ะเลือกสีที่คุมโทนไปด้วยกันได้นะคะสมมุติว่าสีเทาสีดำสีขาวบ่เกินกันค่ะถ้ามีเฟอร์นิเจอร์สีชมพูสีแดงอย่างสีมันก็ไปกันบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ความมักส่วนตัวของพลอยนะคะพลอยเป็นคนที่มักสีเทาค่ะเพราะว่าสีเทานี่มันเป็นสีที่ฆ่าไม่ตายค่ะทุกคนสีเทาเป็นสีที่มองแล้วไม่เบื่อค่ะก็คือร่วมสมัยอยู่ได้ทุกรูปแบบนะพี่น้องแล้วก็แมทง่ายใช้ได้นะคะพลอยนี่จะเป็นคนที่บ่มักสีแบบว่าจี๊ดจ๊าดนะคะสีแดงสีชมพูสีเขียวสิคือบ่มักนะคะตัดออกได้เลยค่ะจะคุมโทนแค่สีเทาสีดำสีขาวประมาณนี้จ้าพี่น้องเฟอร์นิเจอร์นะคะเลือกน้อยแต่โก้นะทุกคนเวลาเลือกสีเฮาเลือกสีที่มันไปนำกันได้ให้มันเข้ากับฝาผนังนะคะมันจะดูสวยมันจะดูบ้านเนี่ยดู loft ดู soft มากขึ้นนะคะอื่นพลอยต้องออกโตเลยนะคะว่าพลอยกับคุณเจนี่นิสัยคือกันค่ะเป็นคนที่บ่ค่อยซื้อเฟอร์นิเจอร์อีหยังใส่บ้านหลายค่ะพี่น้องถ้าซื้อก็ซื้อเป็นแบบให้มันเด่นให้มันอะไรอย่างนั้นไปเลยนะคะทุกคนถ้าซื้อหลายแล้วพลอยบ่มักแม่จ้าบ้านมันสิดูแบบรกแต่ว่าสมัยนั้นที่พลอยบ่ทันได้มาสร้างบ้านหลังนี้นะคะพลอยอยู่บ้านกับคุณยายค่ะซื้อใส่พี่น้องซื้อสากกระเบือยันเรือรบนะคะแต่ก็ไม่ได้เอามาบ้านหลังใหม่สักชิ้นเลยค่ะทุกคนก็คือบ้านหลังใหม่นี่ซื้อใหม่หมดเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่นอนอีหยังจังซั่นนะคะพี่น้องตอนที่อยู่กับคุณยายนะคะเพราะว่าซื้อใส่นี่ก็คือว่าคุณยายเนี่ยมีผ้าห่มหลายผ้าห่มแบบที่เราถักเราปักแล้วก็จานชามที่สมัยแต่ก่อนที่เราเป็นสาวนะพี่น้องหลายหลายพี่น้องบัดที่นี่มันก็เลยบ่มีหม่องเก็บก็เลยได้ซื้อให้เราเนาะจ้ะเนาะมาอยู่บ้านหลังใหม่ก็อยากให้บ้านหลังใหม่ดูเรียบง่ายที่สุดดู loft ที่สุดนะคะบ่ต้องมีอีหยังหลายค่ะอีกประเด็นนึงค่ะมีคนถามพลอยว่าบ้านหลังใหญ่เฮ็ดความสะอาดบ่เมื่อยบ่สำหรับพลอยนะคะพลอยเป็นคนที่ว่ามักเฮ็ดความสะอาดมาแต่ใดแต่ไรแล้วค่ะเป็นคนที่ว่ามักตรวจบ้านเจ้าของนะคะว่าหม่องใดที่ต้องเฮ็ดหม่องใดที่ต้องซ่อมหม่องใดที่ต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้สวยหรือตรงนี้บ่สวยนะคะพลอยเป็นคนที่มักเฮ็ดความสะอาดค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดพลอยรู้สึกว่ามันเป็นความ enjoy ความสนุกนะคะที่พลอยมักเฮ็ดมากกว่านะคะเลยบ่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความเหนื่อยหรือเป็นสิ่งที่เราต้องทำทำย้ำๆทุกวันนะคะมันเป็นความชอบส่วนตัวค่ะพี่น้องโดยเฉพาะมุมนี้ของบ้านนะคะพลอยชอบมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นจุดที่สำคัญที่สุดทุกช่วงเวลาชีวิตของพลอยนะคะเสร็จแล้วนะคะพลอยก็ขึ้นมาเฮ็ดข้างเทิงค่ะมองนี่นะคะจะเป็นชั้นสองค่ะเป็นห้องที่พลอยขึ้นมานอนเล่นนะคะแล้วก็ช่วงนี้พลอยจะขึ้นมาดูค่ะเพราะว่า พลอยต่อเติมข้างหลังบ้านนะคะ แล้วทีเนี้ยช่างเนี่ยมันจะมีแอบเสียงดังนิดนึงนะคะ เวลาพลอยทำงานเนี่ยพลอยก็จะขึ้นมาห้องนี้ค่ะ แล้วก็ขนครีมขนอะไรนะคะ มาไลฟ์สดห้องนี้ค่ะพลอยเพราะว่าพลอยทำงานผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าพลอยเนี่ยพับผ้านะคะผ้าห่มหลายหลายพี่น้องเพราะว่าคุณพ่อพลอยนะคะขึ้นมานอนห้องนี้ค่ะ เวลาเราร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็เปิดแอร์ได้สำบายเลยจ้ะห้องนี้นะคะ คุณพ่อพลอยจะบ่ใส่เตียงค่ะ เพราะว่าเราบ่เคยนอนเตียงแต่ใดแต่ไรแล้วค่ะตั้งแต่พุ่นละแต่งงานกับแม่นะคะ เราสินอนมักนอนพื้นมากกว่านอนฟูกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเราบอกว่านอนฟูกแล้วมันปวดหลังกันแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะแต่สำหรับพ่อพลอยนี่กับปูเลยจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นห้องรับแขกนะคะ อีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นห้องติดระเบียงนะคะ ห้องนี้ก็สิฮ้อนๆได้พี่น้องตอนบ่ายมาถ้าบ่เปิดแอร์นี่เข้ามานี่ โอ้ยว่าแม่นเตาอบนะคะ เพราะว่ามันฮ้อนแฮงค่ะอ่าบ้านพลอยยังไม่มีต้นไม้นะคะ รอให้ อ่าข้างหลังที่ต่อเติมนะคะ เป็นที่นั่งเล่นเนี่ยเสร็จก่อนนะคะ แล้วพลอยถึงจะให้คนเนี่ยมาจัดสวนจัดสนามหญ้า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทำไมเราถึงไม่ลงต้นไม้ยังทำไมเราถึงไม่ปูสนามหญ้านั่นนู่นนี่สักทีนะคะ เพราะว่า พลอยน่ะต่อเติมข้างหลังบ้าน เพราะว่าคิดไว้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ถ้าเราทำสนามหญ้าตอนนี้เลยเนี่ย เครื่องมือช่างหรือช่างเวลาเขาเอารถอย่างเขามาเนี่ย มันก็จะทำลายแบบว่าสวนสนามหญ้าเขานะคะพลอยก็เลยถือโอกาสนะคะ ทำข้างหลังบ้านให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนจ้ะก่อนที่จะลงต้นไม้สนามหญ้านะคะ พี่น้อง ชั้นสองนะคะพลอยจะขึ้นมาเปิดหน้าต่าง เปิดผ้าม่านนะคะ ให้แสงสว่างเข้ามาในห้องนะคะ ทุกคนพลอยเคยไปเจออ่านเจอรายการหนึ่งเขาบอกว่าบ้านที่ดีโหเฮงเนี่ยไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้องหรูหราอะไรมากค่ะ แค่ที่ว่าเราทำให้บ้านเนี่ยอย่าอึมครึมค่ะ ทุกคนแล้วห้องใดที่บ่ได้ใส่พลอยก็จะมักเปิดผ้าม่านไว้ค่ะ เพื่อให้แสงสว่างเข้ามานะคะ เขาบอกว่าถ้าเราทำให้บ้านอึมครึมเนี่ยมันจะบ่ค่อยดีเท่าใดค่ะ ทุกคนให้แสงสว่างเนี่ยมันเข้ามาในบ้านนะคะ มันก็จะทำให้โหเฮงบ้านเราเนี่ยดีนะคะ ห้องนั้นน่ะก็จะไม่มีอะไรนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าพลอยเชื่อมาตลอดแล้วพลอยก็เฮ็ดมาตลอดนะคะ มาในส่วนของห้องน้ำค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เวลาห้องไหนที่ไม่ได้ใช้หรือห้องไหนที่รู้สึกว่าปิดไว้เนี่ย เราก็มาเปิดนะคะ ส่วนชักโครกนะคะพลอยก็จะมาเปิดใช้ทุกวันค่ะ ทุกคน เปิดนี่ก็คือกดชักโครกไว้เลยค่ะ เพื่อให้มันมีพลังงานการใช้งานของห้องนั้นๆนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ลองพิจารณาในการรับฟังแล้วก็รับชมนะจ๊ะ <laughs> เสร็จแล้วก็มาต่อกันห้องครัวค่ะพลอยก็เลยมาซักผ้าปูที่นอนอีหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผ้าเช็ดเท้าเนี่ยจะซักอีกเครื่องนึงนะคะ เอาไว้ซักผ้าคีริ้วโดยเฉพาะค่ะ อยู่บ้านยายนะคะ บ้านยายก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ก็มีอีกเครื่องนึง ปกติเนี่ยก็จะมีสามเครื่องนะคะ เอาไว้ซักแยกกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องภารกิจช่วงเช้านะคะ อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย ตกบ่ายมาค่ะทุกคนมาที่ บี เค นะคะ พี ยู Foam นะ อันนี้พลอยก็จิมาเลือกวัสดุ มัตเตเลียรายละเอียดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต่อเติมข้างหลังบ้านนะคะ เป็นที่นั่งเล่นพลอยเคยให้พี่น้องเมืองแบบไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะเป็นแบบโคเลียโคใจอีหยังแบบเนี้ยแม่จ้ะพี่น้อง สีที่พลอยเลือกนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยค่ะ เป็นรูปแบบแซนด์วิชนะคะ ท้องจะเป็นสีขาวหลังคาข้างบนก็จะเป็นสีเทาค่ะ ให้มันเข้ากับบ้านเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง บัดนี้เลือกแบบนี้พลอยเลือกเป็นพรีเมียมเลยนะคะเด้อก็บ่ค่อยได้แบบเสียงดังนะคะ แล้วก็ไม่มีความร้อนค่ะทุกคน อันนี้นะคะพลอยก็จะมาเลือกค่ะ อันนี้เลือกพลอยเลือกเป็นแซนด์วิชนะคะ ทุกคน แต่พลอยจะบ่เลือกเป็นอันโฟมแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สีที่พลอยเลือกก็ตามนั่นเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หนึ่งมือกับพลอยกับบ่มีหยังหลายดอกจ้าก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปที่บ้านนะคะพลอยจะให้ดูว่าถึงไหนแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวันที่สองค่ะ ครั้งแรกนี่เทหลุมเทหยังเสร็จเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้วันที่สองนี่เราก็มาขึ้นคานให้จ้าปกตินี่ลัดคิวเอาได้ค่ะ อันงานเรานี่หลายหลายค่ะเฮ็ดกับอันโรงแรมเนาะบัดนี้ก็เลยขอเราจ้าพี่น้อง เป็นญาติกันค่ะแล้วเป็นอันน้องชายของยายพลอยนะคะเนาะแล้วรับเหมาเฮ็ดต่อเติมบ้าน พวกแบบเป็นสไตล์โคเรียหรือสไตล์ยุโรปอีหยังแบบนี้เนาะจ้ะนี่แหละค่ะ ที่ว่าช่างเดียวกันกับที่ทำกำแพงให้พลอยนะคะกลุ่มเดียวกันจ้าพี่น้องนี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆค่ะ หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะที่ต่อเติมออกมาคอนเซปต์ของพลอยนะคะ ก็คือโชว์โครงค่ะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ากำลังแบบว่าเสพติดการปลูกต้นไม้แห้งพี่น้องตอนนี้นะคะ มาอันหลักการปลูกดอกกุหลาบพี่น้อง อันนี้เป็นดอกกุหลาบแคะนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนพลอยตัดยอดตัดแล้วตัดอีกดอกเกิดเกิดพี่น้องพลอยตัดไปอันนี้รอบที่สองแล้วนะคะ จากที่ซื้อมาวันนั้นนะคะพลอยก็เลยตัดแล้วค่ะหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วดอกออกมากทุกคน และเขาชอบแสงแดดมากนะคะ ทุกคนบัดนี้พลอยก็สิหันมาปลูกดอกกุหลาบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงแล้วค่ะยังแดดอยู่เลยพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าแดดคือบ้านพลอยบ่บ้านพลอยนะฮ้อนฮ้อนเด้พี่น้อง ขนาดห้าโมงเย็นหกโมงเย็นแล้วก็ยังร้อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้คนงานก็เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนพลอยขออนุญาตตัดภาพมาที่ช่วงเย็นนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเวลาหกโมงแล้วก็ยังแดดเปรี้ยงๆคือเก่าค่ะ ขออภัยในความหัวหยุ่งเด้อพี่น้องเด้อหัวก็สิยุ่งยองยองหยองๆแหน่จักหน่อยจ้ะเพราะว่าคาแต่เฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดตั้งแต่เช้าถึงแลงเนาะจ้ะเนาะกลับมาหม่องเดิมก็นี่แหละค่ะพี่น้องก็โปรโมทคือเก่าจ้าหลังบ้านจะออกมาเป็นแบบไหน ก็คอยชมใน อี พี ถัดๆไปนะคะทุกคนเว้าไปเว้ามาบัดนี้พลอยก็เลยได้ไปเมืองบ้านหลังนึงค่ะ หลายๆคนก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่าพลอยไปดูคอนโดนะคะ เพื่อที่จะปล่อยเช่า แล้วก็หาบ้านเป็นหลังแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะซื้อแล้วก็ไว้ปล่อยเช่านะคะ แต่ตอนนี้นะคะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ หลังนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ทุกคนราคาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ โลเคชั่นดีนะคะ แล้วก็ทำเงินได้เยอะอยู่เหมือนกันต่อเดือนนะคะหนึ่งวันพันเหตุการณ์กับพลอยกับสิประมาณนี้ค่ะ ทุกคนก็บ่ค่อยได้อยู่นิ่งปานใดค่ะเฮ็ดแต่งานแล้วก็เสาะหานั่นเสาะหานี่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้พลอยกำลังฟื้นฟูผิวหน้านะคะ ทุกคนครีมนี้นะคะที่พลอยขายนะคะ ทุกคนสามารถติดต่อได้นะคะพลอยจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ตรงนี้นะคะ ปกตินะคะพลอยก็สิขายครีมในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ และนี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่พลอยจะเปิดขายอยู่ใน YouTube ค่ะ ทุกคนสามารถติดต่อพลอยมาได้เลยเลยจ้า